จากประเด็นที่นักแสดงตลกรุ่นใหญ่ เด๋อดอกสะเดา ป่วยสโตรกหลายคนต่างจับตามองความคืบหน้าของอาการล่าสุดภรรยาสาว ปูกนกวรรณเคลื่อนไหวโพสต์เฟซบุ๊กคานควันเบอร์นันเผยข้อความว่า ชีวิตปูมีหลุมหลบภัย เวลาที่เกิดเรื่องไม่สบายใจปูจะเข้าไปหลบในนี้ เพราะมีเทวดาสี่องค์ที่รู้เช่นเห็นชาติรู้กำพืชปูยืนอยู่เป็นเพื่อน องค์ที่หนึ่งเป็นกำแพงดันหลัง เพื่อไม่ให้เราเสียหลัก องค์ที่สองและสามขนาบซ้ายขวามีคำพูดเป็นอาวุธคอย พูดให้เราเห็นคุณค่าในตัว องค์ที่สี่อยู่ด้านหน้าเอาผ้าห่มที่ปักว่าหนูรักแม่มาคลุมให้ ชายสูงวัยโดนสโตรกเล่นงานครั้งแรกวันที่ 23 มีนาทำการรักษาเดือนครึ่งร่างกายกลับมา 90%เดิน และร้องเพลงได้ แต่แล้วมันก็มาอีกเป็นครั้งที่สองครั้งนี้หนักหน่วงโจมตีหลายจุด ตอนนี้อยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกายต้องใช้เวลา ตั้งแต่เกิดเรื่องไม่ได้บอกใครรู้เรื่องไม่กี่คน ขอแก้ปัญหาเองก่อนไม่โพสต์ใดๆ เพราะเป็นคนอ่านทุกความคิดเห็นกลัวเจอคำพูดแย่ๆมันก็บั่นทอน แค่เมื่อวานโพสต์เรื่องจะกลับมาขายครีมปุ๊บ ความคิดเห็นคาดคั้นก็ตามมาปั๊บ ทำไมเขาไม่พูดเรื่องพี่เด๋อเลยเนอะ ทำไมคุณไม่พูดเรื่องพี่เด๋อบ้าง ทำไม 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 แล้วปูออกมาจากหลุมทำไม เดี๋ยวไปสั่งข้าวเหนียวไก่ทอดก่อน สงสัยคงต้องกลับไปอยู่หลุมหลบภัยอย่างเก่า ท่ามกลางชาวเน็ตต่างให้กำลังใจล้นหลาม